นี่จะเป็นครั้งแรกที่อาจารย์จะเดินไปดูตรงลานที่ประทับขององค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน ก่อสร้างทุกวันแต่อาจารย์ไม่ค่อยมีเวลา ได้ไปดูแล้วก็กลางวันเขาก็ทำงานทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวพามาดู แต่ลืมบอกไปช่วงที่ผ่านมาคนมาแก้บนองค์ปู่นาคาจักรพรรดิเยอะมากมากแบบมาก เมื่อเช้าขนดอกบัวออกไป2รอบนะครับเพราะเยอะมากล้นเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นปกติมันไม่มีเนาะอันนี้เราตอนนั้นเราทำพิธีอาบน้ำมนต์จันทร์ซ้อนจันทร์ เนี่ยอันนี้แท่น ประลัมพิธีของเรา แล้วก็ทุกคนก็มาอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมว่าลานตรงนี้ ลานนี้ทั้งหมดนี้เทพื้นหมดแล้วเพราะต่อไปเนี้ยทำอะไรทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเทพื้นเต็มพื้นที่เลยก็เดี๋ยวตรงนี้เอาออกก็จะเป็นพื้นที่เดียวกัน เวลาที่เราทุกคนมาหรือว่าทำกิจกรรมใดๆต่างๆ มันก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ใหญ่เต็มพื้นที่เลย1 ใน 4 1/4ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ จะเป็นตรงนี้ นี่คือ ที่ประทับขององค์พ่อพระพิฆเนศเศรษฐีสยามที่จะอัญเชิญพระองค์ท่านมาประทับในวันที่ 8 เดือนกันยาตรงกับวันงานคเณศจตุรถี และวันนั้นสำคัญมาก เพราะว่าเป็นวันที่ครั้งแรกที่องค์ประธานจะมาประทับที่นี่ นอกเหนือจากนั้นนะครับจะเป็นวันสถาปนาครั้งใหญ่ขององค์พ่อพระพิฆเนศเศรษฐีสยาม และเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยในโลก และเป็นพระพิฆเนศที่สำเร็จและร่ำรวยที่สุดด้วย นี่คือแท่นประทับของพระองค์นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องตกแต่งนะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ตกแต่งใหม่ทั้งหมด แล้วก็หลังจากวันที่ 8 เนี่ยเราจะแห่มาจากตรงหน้าสวนหลวงร.9 อยู่ตรงอะไรนะ โรงเรียนฝึกอาชีพประเวศอะครับ ข้างๆเซเว่นน่ะ เริ่มขบวนแห่ตรงนั้น และรถที่เราใช้ในการทำขบวนแห่นะครับ จะเป็นรถที่ได้รับการชนะเลิศระดับประเทศมาอันดับหนึ่ง เพราะองค์พ่อพระพิฆเนศต้องเป็นหนึ่งในสยามใช่ไหม แล้วก็อันดับหนึ่งมาแล้วขบวนสวยมาก ทุกคนมาร่วมงานขบวนแห่ได้ แต่ต้องใส่เสื้อสีแดง เริ่มแห่ตอนบ่ายโมงนะครับ วันสำคัญและมีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตนะ ที่จะได้แห่แบบนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่พระองค์มาประทับปุ๊บประทับตรงนี้นะครับ มาประทับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็จะก่อสร้าง ซุ้มที่ประทับของพระองค์ให้สวยสดงดงามที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่พระองค์มาประทับปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ได้เคลื่อนย้ายพระองค์แล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือสาเหตุที่เราไม่ได้ทำซุ้มมาก่อนเพราะอะไร เพราะว่ามันจะง่ายกว่าการ ประทับของพระองค์ท่านในการขนย้ายมาด้วย เพราะว่าถ้าสมมติเราทำซุ้มไปแล้วจะยกพระองค์ยากเพราะองค์ใหญ่มากอะหน้าตัก2 เมตรกว่า สูงประมาณ3 เมตร คือใหญ่มาก สูงเท่ากับอาจารย์2 คนต่อกัน เพราะอาจารย์ตัวเล็กมาก <laughs> ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น เริ่มทำโครง ที่เป็น background ด้านหลัง อันนี้ก็จะตกแต่งให้สวยงาม แต่เป็นถาวรนะครับ อันนี้อาจจะชั่วคราวเนาะสำหรับงานคเณศจตุรถีอันนี้ จัดงานเนี่ย ชั่วคราว อันนี้ใช้เป็นชั่วคราวก่อน ปีที่แล้วว่างานคเณศจตุรถียิ่งใหญ่และปีนี้ใหญ่กว่า และทุกคนสามารถมาร่วมงานได้หมดทุกคนขอแค่ใส่เสื้อสีแดง วันนั้นเป็นวันที่พระองค์จะลงมาเสด็จมาใกล้เราที่สุด วันนั้นจะเป็นวันที่เราขอพรและสำเร็จผลเยอะที่สุด เพราะปีที่แล้วคนขอพรและสำเร็จในงานเยอะมาก แล้วมีคนหนึ่งใช่ไหมถูกหวย16งวดต่อกันตั้งแต่งานคเณศจตุรถี แล้วเขาก็มารอมางานนี้ หลายคนก็ได้บ้านได้รถสำเร็จในหน้าที่การงานเยอะ แล้วก็หลายคนเอาทองมา
ใช่
ถวายในการหล่อพระองค์ท่านด้วย
แล้วก็ตอนเที่ยงช่างที่ทำอันนี้ครับก็มีพี่คนหนึ่งถูกเหมือนกันเขาขอพรพระพิฆเนศในเทวาลัยของเราแล้วก็ถูกก็เลยเลี้ยงพี่ช่างที่มาทำวันนี้เลย
อืม อืม เห็นไหม ช่างที่ทำงานที่เนี่ยขอองค์พ่อ เขาก็ถูกรางวัลก็ได้เลี้ยงกันเป็นใหญ่เป็นโตที่เทวาลัยเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้น วันที่8เนี่ยเป็นวันที่พระองค์เสด็จมาใกล้และการขอพรเนี่ยจะแรงที่สุดอันวันที่8ควรจะต้องมาใครก็มาได้นะครับใครก็มาได้มาได้หมดเลยงานเริ่มแห่บ่ายโมงโดยขบวนแห่นอกจากสวยงามแล้วก็จะมีพราหมณ์มีขบวนแห่แบบฮินดูแบบ 100% สวยสดงดงามอลังการไล่มาเข้าจักรพรรดิเทวาลัยปุ๊บมาช่วงเย็นเข้าสู่พิธีการสถาปนาครั้งใหญ่แล้วก็งานคเณศจตุรถีนะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงให้สวยงามอลังการ ว่าปีที่แล้วคักแล้วปีนี้คักเติบนะครับปีนี้คักเติบอ๋อแล้วลืมวันที่8คเณศจตุรถีแล้วก็วันที่9ก็จะเป็นงานไหว้ครูงานไหว้ครูก็มาได้ทุกคนวันนั้นคือ8คเณศจตุรถีวันที่9เดือน9ก็เป็นงานไหว้ครูต่อกันเลยเพราะงานไหว้ครูปีนี้เป็นปีแรกที่อาจารย์จัดให้ลูกศิษย์เข้ามาแล้วเป็นงานที่อาจารย์ทุ่มเทมากเพราะเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่คอยปกปักรักษาเราเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยศิษย์มีครูทุกคนต้องมาและก็อาจารย์จัดงานอาจารย์ไม่ได้คิดเงินกับลูกศิษย์นะอาจารย์จัดงานยิ่งใหญ่สวยงามเนี่ยทุกคนมาได้หมดเลยครับ มาได้หมดวันที่9เดือน9วันไหว้ครูวันที่8เดือน9วันคเณศจตุรถีต้องมานะ ส่วน ตรงนี้ ก็จะมีการก่อสร้างต่อเนื่องกันไปนะครับด้านหลังที่เป็นเราเห็นสวยๆเนี่ยจะโดนเอาออกแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับค่อยๆทำไปแต่ว่าโซนนี้จะต้องเสร็จเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ต่อด้วยโซนนี้หลังจากนั้นก็จะเป็นโซนเนี่ยด้านหน้าพลับพลาด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี้ยก็จะมีการแก้ไขให้สวยที่สุดเพื่อให้เราทุกคนมาที่บ้านเราที่จักรพรรดิเทวาลัยแล้วเกิดความสบายใจเป็นสิริมงคลกับเรามากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ มีหลายอย่างที่อยากบอกอยากอัปเดตมากเลยเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวอาจารย์จะบอกอีกทีหนึ่งก็เป็นการอัปเดตให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็วันที่ 23 ที่ผ่านมาเราเพิ่งจะเททองหล่อนะครับหล่อหัวใจองค์พ่อพระพิฆเนศเศรษฐีสยามด้วยนะครับก็ ครั้งเดียวในชีวิตอะ ดีสุดๆเลยนะทุกคนดีมากวันที่ 8 ที่ 9 ต้องมายังไงก็ต้องมาจัดเวลามาให้ได้เป็นวันดีมากเป็นวันแห่งมหามงคลทั้ง2วัน องค์พ่อพระพิฆเนศองค์ปู่นาคาจักรพรรดิก็เป็นบรมครูของเรานะครับ แล้วก็วันที่ 9 เดือน 9 ก็เป็นการไหว้ครูต่อเนื่องเลย ที่สุดแล้ว 1 ปีมีแค่ครั้งเดียว แต่โอกาสที่จะได้แห่และสถาปนาพระองค์อ่ะ ในชีวิตนี้มีแค่ครั้งเดียวคือวันที่ 8 เพราะหลังจากนี้ไม่ได้แห่แล้ว พระองค์จะมาประทับแล้วนะครับ อัปเดตประมาณนี้เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ไปดูฝั่งนั้นก่อน